สรยุทธไม่พลาด ยืมหม้อก๋วยเตี๋ยวใบใหญ่มาใส่ป๊อปคอร์น หลังจากที่ประเทศเวียดนามได้มีการจัดแคมเปญเล่นใหญ่ เอาอะไรก็ได้มาใส่ป๊อปคอร์น ทำเอาคนไทยต่างอิจฉาไปตามๆกัน ซึ่งโรงหนัง เอส เอฟ ก็ไม่น้อยหน้า ได้จัดแคมเปญเช่นกัน ทำให้บรรยากาศหน้าโรงหนังสุดคึกคัก ต่างก็มีผู้คนนำภาชนะหลายแบบหลายขนาด ใส่ป๊อปคอร์นกันอย่างไม่ขาดสาย ในราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ล่าสุดสรยุทธสุทัศนจินดา นักข่าวช่องดัง ก็ไม่พลาดแคมเปญนี้เช่นกัน เพราะเจ้าตัวจัดเอาหม้อก๋วยเตี๋ยวใบใหญ่ มาใส่ป๊อปคอร์นแบบจุกเต็มหม้อกันเลยทีเดียว โดยได้โพสต์ภาพดังกล่าวในเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว พร้อมระบุข้อความว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะพลาดได้ไง แค่ยืมหม้อก๋วยเตี๋ยวร้านในซอยข้างช่อง งานนี้ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็น อยากเอาบาตรพระไปใส่เลยโยม ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ยถึงมีคนมาแซะว่า ไหนว่าเศรษฐกิจไม่ดีครับ แล้ววันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวจะขายอะไรครับ กินทั้งช่องสาม กินหมดไหมคะวันนี้ เตรียมยาแก้ไอได้เลยนะคะเฮีย ขอขอบคุณภาพจากคุณสรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าว และแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ